สวัสดีครับ รถไฟไทย สาย วันอาทิตย์ครับ ตีมา จากหนึ่งสองห้า บ้านโป่งเตา อำเภองาวลำปางนี่ครับมาอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสามหก บ้านร้อง อำเภองาวลำปางเช่นกัน เช็คหัวปิ้นนะครับ เช็คหัวปิ้น เสร็จหมดแล้วนะครับ ที่หกต้น ยี่สิบหกต้นเสร็จหมดแล้วครับ ก็ไล่ที่ หัวปิ้นนะครับ เกือบครบแล้วนะครับหัวปิ้นยี่สิบหกต้นเกือบครบหมดแล้ว ไม่ช้านะครับก็เซอร์เวย์ทำไปแล้วนะครับ ปิดจ็อบนะครับ วันอาทิตย์ บ่ายๆน่าจะ เคลียร์งานหมดแล้วนะครับ ก็อัปเดต ช่วง สายๆ ครับปริ้นนี่แหละน้องๆไปขึ้นเช็คแล้ว เบอร์สุดท้ายเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ อพาร์ตเมนต์ไว้แขวนคานนะครับ ก็อัปเดต อาร์ บี หนึ่งสามหก บ้านรอง งาวลำปางเสร็จหมดแล้วนะครับยี่สิบหกต้น ก็หัวปิ้นอย่างเดียวนะครับ เช็ค backflow นะครับ ก็เลียบ ถนนพหลโยธินนะครับ อาร์ บี หนึ่งสามหก บ้านล้อง ครับบ้านล้องบ้านคอยนะครับ อยู่ติดกันนี่แหละ เอาไปอัปเดต สี่พัน ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามา ให้กำลังใจกันครับมาติมาชม แอดมินก็พยายาม เสนอคลิป ครับ วิวบ้างนะครับการทำงานบ้าง ควบคู่กันไปนะครับ วันนี้ที่สบายๆนะครับได้สัก สองสาม คลิปนะครับ อัปเดต สี่พัน ชั่วโมง บรรยากาศ อาร์ บี หนึ่งสามหก เริ่มร้อนแล้วนะครับ บนถ่ายเลย อ้าว ได้แล้ว เสร็จแล้ว ครับก็เก็บ ภาพไปฝากเพื่อนนะเสร็จไปแล้วยี่สิบหกต้น แดดจะเริ่มร้อนละ แดดจะเริ่มร้อน คนงานก็เงียบๆนะ เงียบๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เซอร์เวย์ ปรับไปแล้วนะครับปรับไปแล้ว ก็มาเช็คอย่างเดียว ไวนะครับ นะครับ เบอร์ยี่สิบห้า นะครับเพื่อผลงาน ถึงเม็ดก็เสร็จแล้วครับถึงเม็ดก็เสร็จแล้ว ชมวิวไปด้วยนะครับวิวสวยๆงามๆยามสายๆ ประมาณนี้แหละนะครับ อาร์ บี หนึ่งสามหก บ้าน บ้านข่อยบ้านร้องอำเภองาวลำปาง เสร็จไปละยี่สิบหกต้น ไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับแล้ว มาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า ครับ โชคดีมีเงินใช้นะครับ สวัสดีครับ